สองสาม
ฮูลาฮูลาเฮดอกไม้จงเจริญ ดอกไม้จงเจริญ
ยังไม่
จงโตซะดอกไม้
ได้อัด เอาไก่ออกก่อนได้ไหมที่ไก่มันมา
เฮ้ยเดี๋ยวไก่บ้าบออะไรกันครับเนี่ย
เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับและขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน
ฮูลา ฮูลาเฮฮูลาเฮ
นะครับ SMP นะครับผมสวัสดีครับทุกคน
โอเคครับ สวัสดีครับผมรอนนะครับผมจากช่อง RonXD นั่นเอง
ครับสวัสดีครับครู
ภูไม่พูดครับภูเป็นใบ้ครับภูเป็นใบ้
ครับ โอเคมา
ภูต้องใช้วิชาเพศพิมพ์ในบัตทู
ก็มาเริ่มเล่นกันเลย
โอเค
ก็มา
ก็อธิบายให้มันเข้าใจมากกว่าตาแล้วกันนะครับ
ตัดไม้
ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่ผมรอน วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ INFLUX นั่นเองครับผมก็ชื่อเดิม แต่เซิร์ฟใหม่แค่นั้นแหละ ใช่
ใช่ใช่ครับใช่นั่นแหละ
โอเคนั่นแหละง่ายๆแค่นั้น
เซิร์ฟนี้นะครับผมจะเป็นเซิร์ฟที่สามารถมี add-on ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราให้เฮียบิ๊กเกตทำให้
ใช่แล้ว เราต้องรอแบบนักวิชากร อะไรนักวิชากรคืออะไร โอเค ผมจะตัดเป็นไม้ birch นะเพื่อที่กะอะไรครับเนี่ย เพื่อเป็นรางดีอ่ะเป็นแบบรางขาว รางขาวคืออะไรวะ
บ้า เรียบร้อยขอยืมโต๊ะครับหน่อยนะ
ใช่แล้วพวกเราจะใช้บริการโต๊ะครับของภู
โต๊ะ
ไม่ผมกำลังจะอดตาย
เอาทำ pickaxe แล้วก็มาทำขวานเรียบร้อยซึ่งในเซิร์ฟแห่งนี้ก็ทำเป็นแบบเคปเป็นคลิปด้วยนะครับผมจิ้งจกร้องบ้างเลย
โอเค ใช่แล้ว
<laughs> จิ้งจกร้อง
จิ้งจกเหรอจิ้งจกเหรอ
ไปขุดหินตรงนั้น
โอเค
โอเคโดด ปุ๊บตรงนี้ก็มี นี่มาขุดหินกัน เพื่อจะเอาไปทำอุปกรณ์หินนะฮะ
โอเค ผมได้หินไม่ซีนสี่อันไม่พอเชื่อผมเถอะ เชื่อผมเลย ผมต้องขุดหินให้เยอะกว่านี้
<laughs> แต่ผมคิดว่านะไม่ควรจะทำขวานมาเพราะว่าแบบผมก็ขุดหินได้แล้วอ่ะ
เออใช่ต้านี่มันไม่ดรีมเลยอะผมค้ำมาแค่
ขวาน
pickaxe อย่างเดียวอะต้าไม่เคยดูดรีมหรือเปล่าเนี่ยปะเทล และสวย
ผมตกข่าวแล้วผมไม่ดูครับ
ตกเขือ ผมอยากฆ่ากระต่ายว่ะแต่มันน่ารักเกิน ผมไม่อยากฆ่าผมหิวจะตายอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่ฆ่าหรอก กระต่ายมันเป็นเพื่อนรักดิฉัน
น่ารักบันเทิง
ไหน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 
ดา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 อยู่ตรงนี้เลย อะไรเนี่ย
ก็คุณบอกว่าตัดต่อตามที่คิดออกเนี่ยผมก็คิดออกอย่างนี้ผมก็ตัดต่อให้อย่างนี้ผมไม่ผิดนะ
คิดออกว่าอะไรของแกกันตัดตรงนี้ออกไปเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะตัดออกก็ได้
แง่
หวัดดีหมู่บ้าน อ๋อมีสะพานให้เดินแต่ผมโดดน้ำมาบอ
เป็นคน ได้ อยู่ดีๆไม่ได้แบบเป็นคนชั่ว
ใช่แล้วผมชั่วตั้งแต่เด็กๆแล้วผมขโมยมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว
มีคนมาตองพ่อ
ผมขโมยตั้งแต่เด็กเร็วตั้งแต่เวอร์ชั่นแบบ 0.13 มั้ง
เออไม่ต้องทำดาบ
เออใช่คุณฉลาดเอาไม่รู้ขนมปังผมเอาหมดแล้วไม่มีใครได้เอาแล้ว
เรียบร้อย
เคลียร์โมยหมดเลย
มีแก่ตัวไหมอ่ะ
เฮ้ยมีชุดเกราะเหล็กด้วยว่าใครจะเอาบ้างวะ
เอาเลยพี่รอน
เออ
จัดการเลย
คือมันมีสองอันมันมีแบบหมวกสองอันแล้วก็กางเกงสองอัน ใช่
อ๋อ โอ้นี่มีแกะสีขาวโอเค มาฆ่าแกะ ฆ่าแกะเรียบร้อยตาย
ดูดิครับมันทารุณแก่ผมไม่ต้องฆ่าผมนอนที่หมู่บ้านของผมก็ได้
เออใช่มันมีหมู่บ้านมันน่าจะเป็นหลุดหมู่บ้าน
ดูดิครับทารุณกรรมแก่บอบอ
มาหาอาหารต่อนี่ไงหาอาหารแกะ
ผมที่ฉลาดที่สุดในเซิร์ฟ
ไม่ใช่อาหารแกะดิแบบ หาอาหารจากแกะเออ
โอ้นี่คือนี่ประตูสองชั้นเหรอวะเนี่ยนอสครับนอสครับคุณต้องอธิบายเรื่องนี้แล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนอนได้ผมนอนแล้ว ตัดภาพครับ โอเค
โอเคเรียบร้อยมาทุบเตียงแล้วก็ทุบโต๊ะคราฟด้วยเปลืองขี้เกียจคราฟใหม่เอ้ยเดี๋ยวเราก่อนทุบ
โอเค
คราฟไปนี่ก่อน
ผมจะไปพิกัดที่ผมพูดไว้ก็คือพิกัด000นั่นเองเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีหรือเปล่า
แยกก่อน ครับ
โอเคครับทุกคนเราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านอันหล่อเท่ของพวกเรานะครับผม นี่
เดี๋ยวนะพี่รอนมีขนมปังไหม
ใช่มีแต่เรากินหมดแล้ว เราขโมย
โอ้โห
นี่ตอนนี้เรากำลังเก็บเบอร์รี่กินอยู่เพราะว่าไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้
ดี โอ้ยตรงนี้มีโกสควิดด้วยเออเมื่อกี้จะพูดว่าโกเบอรี่แหละ
โกเบอรี่
โอเค
โกเบอรี่มือของเรากลายเป็นไอเบอร์รี่ไปแล้วทุกคนบ้าบอ
ตรงนี้
โอเคผมจะจองฟักทองไปนิดนึงแล้วกันผมเอาให้หมดเลยดีกว่าผมจะได้ทำร้านขายฟักทอง <laughs> 2 ล้านไอคิว
00มันอยู่ใกล้มากเลยนะพี่รอน00มันอยู่ใกล้จากตรงนี้มากเลยอ่ะแบบ
ใช่ใช่ใช่ คือเราทำเป็น000เป็นจุด spawn ไง คือเราไม่ควรเอาแบบจุด spawn ไปอยู่ที่ร้านอ่ะอันนี้ความคิดเรานะ
อืม
พอจนก่อนเพื่อน
ของ ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอต้นไม้ไอ้ที่มันเป็น Cave and Cliff ใหม่อ่ะโอ้บ้าบอผมโคตรโชคดีเลย
เจอไหน
โอ้ ผมเจอต้นไม้ที่มันเป็นแบบถ้ำใหม่ใน Minecraft ผมเจอถ้ำใหม่ด้วยผมโคตรโชคดีผมอยู่ที่นี่แหละ <laughs> พิกัดไม่ให้เว้ย
ภูผู้รักดอกไม้และนี่คือสีหน้าของครู ครูไม่ถูกใจกับสิ่งนี้
<laughs> พิกัดถึงกับพิกัด โอเคบอกก็ได้พิกัด300กับ100ใช่300กับ100นะ แต่ไม่ให้ emerald นะ emerald ในของฉันผมไม่ให้
นี่จะไปอยู่ในอาเซเลีย อะไรนะไบโอมอะไร
emerald ผมบอกแค่นั้นแหละผมจองผมซื้อพื้นที่ดีเลวนะ
อะไร
โอเค
โอ้ยอากาศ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 
เอา
เออ
บอกคนอื่นจะตายเองบอกคนอื่นจะตายเอง
เฮ้ย
จมน้ำ จมน้ำนะ มันแค่คร่าวๆเอาหลุดตาหลุดบาดอเออบา
ย้อนไปดูปลาได้เลย
1 hour later.
อุตส่าห์เตือนคนอื่นแต่ตายเองบาดอเออบาดออะไรครับบาบอ
รีบดูหัวใจ หัวใจฉันมีแค่ดวงเดียวฉันมีให้เธอคนเดียว
ไม่เดี๋ยวผมรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีทางเป็นไปได้เราจะตัดช็อตนี้ไปเลยดินิ้ว
เอาไปเลยก็ได้ ผมไม่โอ้ย Enderman อุ้ย ขอโทษขอโทษที่แหกปากผมตกใจ ผมเกลียดต้นไม้ต้นใหญ่อะผมต้องถางมันแบบยากมาก
อยู่ๆก็เลย
ผมรู้แล้วผมแก้วิธีนี้ยังไงเผาทิ้งมัน เผาทิ้งเลย
เอาเมืองเพล
ผมเกลียดมันอะโอเคผมมี เหล็กก้อนแรกของเรานะทุกคนเราจะเอาไปทำไฟแช็กใช่เพราะผมรำคาญต้นไม้มาก ผมจะทำไฟแช็กเลย โอเคมาแล้วไฟแช็ก จุดมันเลย นี่ไง ข้อหาที่ทำให้ผมเกลียด ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเกลียด
เอาลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนของหายของหายของหายแล้วของหายแล้วของหายแล้ว ขี้เกียจเดินขี้เกียจเดิน
เป็นอะไรเป็นอะไร จมน้ำ บอกแล้วผมเกลียดถ้ำใหม่ <laughs> คุณต้องยอมแพ้นะคุณต้องรู้จักยอมแพ้บ้าง
ตัดใจครับ
ตัดใจใช่คือมันแค่เริ่มต้นไงเราตัดใจได้ ถ้าเกิดรั้งเขาไว้นานๆมันอาจจะตัดใจไม่ได้
ตัดใจครับ ไม่เดินไปแล้ว
โยงไปถึงความรักเฉยเลย
ตัดไม้ ทุกคนครับความตายของตกด้วยนะครับผมที่สุดสุดท้ายมันตายเอง
<laughs> ว่าเขาอีเหนาเป็นเองนะบ้าบอ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมมี ของ ผมตัดไม้ไปหมดแล้วแล้วก็ ผมคิดว่าผมจะไม่ลงเหมืองนะใช่แล้ว ใช่แล้วนั่นแหละผมทุกคนจงจำไว้ <laughs> มันคือเอกลักษณ์ของผมคือถ้าเป็นคนปกตินี่เขาอาจจะไปลงเหมืองกันอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่อะ ขี้เกียจ <laughs> โอเคผมว่าถ้าผมไม่มีเหล็กผมก็ตายอยู่เดียวผมต้องไปลงเหมืองอยู่ดี บ้าบอ
นะเจอหลายหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้
เอาซีดนี้หมู่บ้านเยอะมากใครเป็นคนหาซีดนี้มาวะ โคเต้ขอกอดหน่อย
คน นั้นรอนะคนนั้นน่าจะรอ คนนั้นน่าจะ
ไม่คนนั้นหน้าตาโคตรกากเลยทุกคน ส่วนคนที่ออกแบบนะใช่คนนั้นเหรอ
ผมเจอรูน portal ที่แบบสง่างามเลยอ่ะโอ้โหโคตรเท่เลยพี่
เดี๋ยว อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว ป้าบอเดี๋ยว คือไอ้นี่ไว้คือต้นไม้มันแหว่งครึ่งหนึ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมแคปรูปไปดู อันนี้ผมไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะมันแบบมันแหว่งครึ่งหนึ่ง คือดูดิทุกคนคือแบบ โอ้ยคือดูดิทุกคนคือแบบมันแหว่งไปอ่ะมันแหว่งไปอย่างนี้ได้ไงวะ
ช้างครับ
เกินไป ผมเคยทำ100 วันแล้วก็ตายในใต้น้ำ
10 ปากว่าไม่เท่าคนรองหนึ่งคน
เอ้ยเดี๋ยวผมเจอประตู DN พังด้วยทุกคนแล้วโอ้โหตรงนี้โคตรสวยบ้าบอ
Nether ครับ
ประตู Nether อ๋อ ใช่เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดว่า
ใช่
DN เหรอ ผมไม่รู้
ใช่
โอ้โหบ้าบอ
คุณเมา
เมาคนเมายาเหรอ
เมา บอกคนอื่นว่าตัวบอกคนอื่นว่าดูดตัวเองไม่ดูดอ่ะ
<laughs> ผมไม่ดูดจริงๆ ใครมันบ้าดูดยาเออ
เจ๊ชู
บ้าบอ โอเคผมไปสำรวจอะไรว่า DN ไม่ใช่ DN มันคือ <laughs> ประตู Nether มีอะไรบ้างดู โอ้ยไม่มีหมวกทองอ่ะทุกคนโอ้โหแย่มากจะร้องไห้ ผมอยากได้หมวกทองมาก
อย่าเพิ่งเข้า Nether นะ เราค่อยๆไปกันเถอะ
ไม่ผมไม่ได้จะเข้า Nether ผมแค่มาเอาของว่าบอ ว่าแต่ทองอยู่ไหนอ๋อทองอยู่บนนู้น เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้วิธีหินขุดไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็สวยโอ้โหสวยทุกที่ โอ้
แต่ไม่สวย
ไม่สวยเท่าฟ้าไม่สวยเท่าใจเธอ โอ้ยตรงนี้ก็สวยเดี๋ยวดู ผมรู้แล้วทุกคนทำไมผมยังโง่เง่าสิ้นดี ผมเปิดชั้ง32อ๋อนี่ก็เปิด32อยู่นี่หว่า ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ไกลเลยวะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะกระตุกแล้วทุกคนแต่มันไม่กระตุกเฉยเลย อะไรครับเนี่ยขอปิดนิดนึง
ผมเจอพิกัดบ้านตัวเองละ
โอเคผมขอปิดนิดนึงนะคือมันแบบ20พอ เออเนี่ยลื่นขึ้นเยอะเลยผมนี่อะไรครับเนี่ย
เอาเจอหมู่บ้านอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเจอกี่แห่งแล้วเนี่ย
สี่แล้วโอ้ย
โหเกินไปบ้าวอ เดี๋ยวเกินไปหรือเปล่าสิอ๋อแล้วผมเจอต้นไม้แหว่งอีกแล้วทุกคน
สี่แล้วเว้ย
<laughs> โชคชะตานำพาผมไปเจอต้นไม้แหว่ง
แครอทแครอทแครอทเก็บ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 ของดีของดี ของดีของดีเก็บเก็บ่
ไม ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์เสพยาเฮ้ยผมเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์
เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 ไม่ใช่เราวกวนมาเจอกันเองนะ
ผมอยู่พิกัด600 600กับ 200
ใช่ผมอยู่ 600เหมือนกัน
อ้าว
ผมก็อยู่ 600 กว่า
ผมเจอลาวา เดี๋ยวผมจะสร้างประตู Nether เลยรีบเลยคนแรกเลย
ไอ้ใจ
เมื่อบุพเพสันนิวาสมันไม่ให้เธอ อะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไรทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นสีเขียวๆใช่มันคืออะไรวะเออช่างมัน เดี๋ยวนี่นักวิศวกร ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนี่มันคือแบบคุกอ่ะมันคือคุกนักโทษเหรอแบบขังนักโทษไว้ในนี้อ่ะ บ้าบอไปดีกว่าหวัดดี
ลูกศิษย์อาจารย์บิ๊กครับลูกศิษย์อาจารย์บิ๊ก
หวัดดี villager ที่ไม่มีอาชีพพวกนายมันอู้งาน ไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าต้าขโมยไปหมดแล้ว ผมว่าใช่
ไม่โบ
ผมว่าใช่ เมื่อกี้ต้าเพิ่งบอกไว้ว่าอยู่พิกัด600ผมว่าใช่ โอ้ iron golem ผมอยากฆ่า ผมจะฆ่ามันทุกคนคอยดูนะ ผมคือคนแรกที่แบบฆ่า iron golem
ผมฆ่าเลยครับ
โอ้ดูดิมันแย่งซีนทุกคนเราควรตบมันดีไหม
มาดิก็มาดิ
โอ้ยโอ้ยผมตายผมตายเดี๋ยว
เก๋าเก๋าเก๋า
คือผมไม่คิดว่ามันจะปัดถึงแล้วสองบล็อกสองบล็อกมันปัดถึงเหรอ โอ้ไปละ ไปละ
เก๋าไง
โดนตีทีหนึ่งยุบเลยแบบหน้าถึงกับยุบเลย <laughs> ไปแล้ว โอ้ยผมกลับบ้านไม่ได้รู้ว่าถ้ากลับบ้านผมอยู่ไหนบอบอ
พี่รอเราครับออกก่อนออกก่อน
โอเค ก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้เด็กก็วันนี้ก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ลงเหมืองด้วย
ผมตัดสามวัน
<laughs> บอบอเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนเราจะมาลงเหมืองในถ้ำใหม่คลิปเป็นเคฟนะทุกคนแล้วเราก็จะไม่ลงเหมืองอีกเลยแบบไม่ลงอีกเลยอ่ะก็โอเค แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมหล่อมากครับบาย